สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาแล้วรถคันแดง มาจอดอยู่บ้านแล้วครับ เปลี่ยนล้อมาแล้วนี่รถลำโพงเขาก็อีใส่ขึ้นกันนี่แหละ ครับ ใส่ล้อชุบเบ้ยพนักงานล้างรถดีครับ นี่ครับ งามบ่ครับ กำลังอีเดินทางไปบ้านแพงครับเดี๋ยวมืออื่นรถคันแดงนี่ตามไปครับไปจอดอยุโดม ไปจอดอยุโดมให้ป๋าอำนาจเฮ็ดห้องเฮ็ดสั้นนี่อย่างใส่รถคันนี้ครับ หลังจากไปทัวร์กทมมาบ่ได้ล่างจักเทียถือโอกาสพอดีเลยครับนี่ ได้ล่างคันฝนมาตกใส่คือบ่ถึงน้ำดอก ตอนนี้อยู่บ้านนนโพครับอยู่บ้านลุงปิยะครับ หจกปิยะค้าผ้านี่ครับ โอ้ยหล่อเหลี่ยมมงๆเลยพี่น้อง นี่ครับ ไฟแต่งตกแต่งไป ครับ ครับเฮ็ดดีมันก็ดูดี ครับ ถือใจคนจ้างตั้งแต่ขี่รถเข้าไปบ้านงานพูดแล้วครับ ส่วนไทยนี่สั่งเพนอยุนะครับไปสั่งอยู่ราชบุรีครับเอาตัดไทยนี่ออกครับใส่ไทย กันจนไทยเดี๋ยวออกมาเป็นแบบใดเดี๋ยว เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีก เพราะมันเฮ็ดเร็วๆก็ได้เอามาประกอบใส่ ที่บ้านเขาครับ ส่วนไทยมัน แลนไปราชบุรีเมื่อกี้นี่ก็ได้นี่แหละได้ล่อครับได้ล่อมา เพิ่งมาจอดวังเที่ยงนี่ครับ รถคันนี้ คันนี้จะเป็นรถบรรทุกไฟ บรรทุกมอนิเตอร์บรรทุก mix ครับ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสวัสดีครับ โอ้ หล่อเปี้ยเลยครับ นี่แหละห้องนอนห้องยังผมอยู่ในรถคันนี้แหละนี่ครับประมาณประมาณโซนทั้งหน้านี่ ที่แรกไว้เฮ็ดอยู่หัวเก่งเรา เบิ่งประโยชน์การใช้สอยเราเวลานั่งมันยี่บ่สะดวก ครับมาเฮ็ดได้นี่ ใส่เฉพาะเวลา จอดแล้วก็ต่อแอร์นอนเท่านั้นครับ ระหว่างเดินทางก็คือเขานั่งหน้ารถครับ ผมเบิ่งก่อนว่ายี่สะดวกซ้ำใดบ่สะดวกซ้ำใดคันบ่สะดวกก็เอารถส่วนตัวไปคันนั้นก็ไปไว้ถนนซื่อๆ อีหยังประมาณนี้ครับ มื้ออื่นครับเพราะมีคิวงานอยู่อำเภอเพ็ญ ครับ จังหวัดอุดรธานี เอาเดี๋ยวล้างรถฉีดรถเสร็จนี่ผมก็เดินทางบ้านเพียงได้ปลาครับได้ปลาตะเพียน ได้ปลาตะเพียนไข่ไปฝากแม่สุภาพครับ ไปฝากคุณโจไปฝากปลาอำนาจ ไปไปกินข้าวแลงปุ่นครับมื้อนี้ ถือโอกาส ให้บ่าวอาบล้างรถให้ บ่าวอาบนี่โสดเด้อครับนี่เด้อ ครับโสดแต่ว่าเสียใจน้ำสำหรับผู้หญิงนะครับเพราะเพิ่นว่ากระเทย <laughs> แม่นวะ
บ่ครับบ่แม่นครับ
โอ้ยบ่แม่นจังได ไปเวทีสาวน้อยก็ไปน้ำหาเบิ่งแต่ผู้สาวแดนเซอร์ไหมว่าไปเบิ่งแดนเซอร์ผู้หญิงบ่แม่นไปเบิ่งแดนเซอร์ผู้ชาย นี่
อ๋อมันกับอันพอดีคือจังผู้หญิงหลาครับ
ครับ มืดก็คือกัน
โอ้บ่บ่ผมบ่แม่นแนวนั้น
แม่นบ่บ่แม่นสายเหลืองบ่ เอา ลองเบิ่งไป ท่านลองเบิ่งไป คนชิงลูกนั่นแหละ สุดยอดแล้ว อามร้องมาแล้วเด็กอามอ่ะติดใจบ่เซาเดี๋ยวนี้แล้ว ผมบ่เอาดอกเมียซาดเนี่ยผมจะเอาผัวซั่นว่า เห็นปะ <laughs> นี่นะครับพี่น้องมันก็ได้มาเทละสิ่งละอย่างครับใส่เวลาน้อยนึงจังรถลำโพงกันพี่น้องก็ว่าโอ้ สองเดือนสามเดือนแล้วอยู่คือเก่าครับแต่เวลาเฮ็ดแท้ๆมันบ่พอยี่สิบมื้อประมาณยี่สิบกว่ามื้อครับ เพราะว่าเพิ่นก็จังว่าแล้วเนาะมัน เรื่องเวียนว่ายตายเกิดมันก็บ่เข้าไผออกไผครับ ผู้เฒ่าเพิ่นตายเพิ่นก็ได้หยุดงานกับสร้างก็ได้ ลูกป่วยลูกบ่สบายมันหักมีเนี่ย ครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง ครับ ถึงอีสานนี่ก็ก็ ช้าแต่ชัวร์ไหมครับ รับรองว่าผมมีน้ำเสนอสิ่งดีๆให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเป็นแพง แบบบ่ผิดหวังเลยครับ ก็บ่ได้ว่าออกตัวไว้แฮงดอกก็คือ ก็คือสิพยายามครับให้ดีที่สุด ครับ เพราะว่า ก่อนผมยีเฮ็ดอิหยังลงไปผมก็ปรึกษาบอสโจแบบนี้ดีบ่แบบนี้ได้บ่ เพื่อนเขาต้องแบบนี้ดิเพื่อนก็บอกผมมานะ อันนั้นอันนี้ครับกับปรึกษากัน ก็เลย ผลงาน ออกมากับกับบ่ให้เนี่ยเป็นที่ถูกตาต้องใจของพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงอยู่ ครับค่อยๆเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะครับเพราะว่าเขา โครงการมันระยะยาวครับเขาบ่ได้ ไปรับจ้างซัววางซัวเขาหรอกอะนี่มา สวัสดีครับไอคิวครับ
ครับ เกี่ยวมา จะไปหาพ่อจะไปหา
จะหาพ่อหาพ่อดิครับ แม่ยายครับ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องครับให้มันสมบูรณ์ที่สุดครับ สิ่งไหนที่พร้อมเขาก็เอาไปสิ่งไหนยังไม่พร้อมเขาก็พักไว้ก่อน ขออย่างเดียวขอแต่พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับ เฮ็ดสู่ผู้ใดเฮ็ดแข่งผู้ใดบ่มีครับ เฮ็ดแข่งกับตัวเจ้าของกับผลงานของวงนี่แหละครับ แข่งกับค่าจ้าง ของเจ้าภาพแข่งกับค่าจ้างของผู้จัดงานนี่แหละครับ นี่คือ ฐานความคิดในการทำธุรกิจ เกี่ยวกับเวทีเครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรแพงรอบนี้ครับ อย่างอาจารย์สร้างเราเคยสอนผมไว้ล่ะครับ คันเฮ็ดบ่ดีคันเฮ็ดบ่จบครับบ่ต้องไปนำเสนอดอก ครับ เฮ็ดก็อยากให้คนย่องแล้วบ่แม่นว่าฉี่มักย่องเด้มักย่องอีหลีครับ ส่วนมากเฮ็ดไปแล้วก็ให้คนได้ชม ครับอย่าให้เพิ่นได้ติติกันน้อยที่สุดครับ มันบ่มีสิ่งใดที่ดีที่สุด ครับ แต่ว่าก็บ่ให้ขี้ไล่ก็ใช้ได้ซะละครับ เนาะพี่น้องเนาะ อีกจักหน่อยก็เดินทางแล้วล้างรถเสร็จนี่ก็ไปแล้วครับ ไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้าน บอโจครับ ถ้าได้เข้าไปเบิ่งเพลงอีกอยู่ตอนนี้ อยู่ ยอดวิวอยู่เท่าไหร่แล้วบุครับเนี่ย เอาคลิปนี้ฝาก พี่น้องซ้ำนี้ครับ อีกหน่อยก็เดินทางแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามทุกการรับชมครับ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ ขอบคุณครับ